เราน่ารัก
เราต้อนรับเรา
ยินดีต้อนรับค่ะ
สระบัวที่อาวานี่ค่ะ
อืม
ตอนแรกเราว่าเราอยู่
เครื่องดื่มนะครับผมซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ตรงนี้เราก็จะมีเป็นสระว่ายน้ำส่วนตัวนะครับผมแล้วก็มีเป็น pool bar ให้ด้วย อืม นี้จะเป็นห้องอาหารตลาดนะครับผมจะให้บริการแต่อาหาร ขวาก็ได้ครับไปเลี้ยวซ้ายก็จะ
ถึงแล้วค่ะห้องเราคือเจ็ดหนึ่งหนึ่งนะคะ
อ๋อ
ตรงนี้
ใช่ครับเนี่ยเดินเดินตรงไปตรงนี้ก็คือสามารถก็คือเราจะเห็นสนามเด็กเล่นพอเห็นสนามเด็กเล่น
ถึงแล้วค่ะ นี่เป็นห้องของเรานะคะ อันนี้เป็นโซนตรงห้องนั่งเล่นค่ะ มีขนมกับผลไม้ด้วย
มีครัวน้อย อุ้ยมือเปิดดิ
ข้างน้อยๆประดับอยู่ในห้องด้วย ห้องตกแต่งสวยดีค่ะ
อืม แปลกดี สวยดี
เข้าไปอ่ะ ไม่เข้าไป
ห้องนอนคุณ
อันนี้เป็นเตียง
สวย
นี่
สระว่ายน้ำ
ห้องเป็นแบบพูลวิลล่า มีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วย
โอ้
สระน้ำด้วย ห้องน้ำค่ะ
ข้างในมีคน
อ่างใหญ่มากเลยค่ะ แช่ได้สบาย แช่ได้เลย
เสียงใครหัวเราะ คือหน้าตรง
อ้าวคุณมีห้องอาบน้ำตรงนี้หรือ
หมี
ไม่ไปซ้อมสิ
อาบน้ำในสวน น้ำด้วย
แม่สระอุ่น
จริงเหรอ
อยากเล่นเลยนะ
กินอ่ะ
อันนี้เป็นขนมต้อนรับเรา
แบบทำให้มันตัวลอยอยู่อะแบบเอาขาแบบวูบ นานได้นานเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันนะ หนูไปก่อน หนูหนูเข้าห้องก่อนได้ไหมอะ แม่
อืม
หนูอยากเล่นสักก่อน
นี่เรากำลังเดินไปทะเลกันเนาะ แรงมาก
ไปอยากลงแค่ไปถ่าย
ไม่เอาไม่เอาตัง
ไม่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 ติดน้ำ นะคุณ ไปแค่ตรงนี้ไปกับพ่อ ไปวางที่แค่เอารองเท้าวาง